อ่ะนักเรียนคะ คลิปนี้เรามาดูโจทย์การนำไปใช้นะอีกสักครั้งหนึ่งอ่ะนักเรียนจะเห็นว่าพื้นที่ส่วนที่เขาแรงเงาเนี่ยนะแรงเงาดำมานี่คือส่วนที่หนึ่งเราให้เป็น เอ หนึ่ง นะคะให้เป็น เอ หนึ่ง ส่วนพื้นที่ส่วนนี้อ่าให้เป็นพื้นที่ของ เอ สอง นะคะซึ่งเราแบ่งอ่าแบ่งฝ่ายหาอ่าอันดับแรกเราหา เอ หนึ่ง ก่อนนะคะนักเรียนจะเห็นว่า เอ หนึ่ง เนี่ยนะเอ่อ เอ หนึ่ง นะคะ เวลาเราเปิดเราเปิด Z เท่า หนึ่งจุดศูนย์ ซึ่งได้พื้นที่คือ ศูนย์ จุดเท่าไหร่คะ สามสี่หนึ่งสาม ซึ่งหมายถึงพื้นที่บริเวณนี้นะคะบริเวณนี้คือ ศูนย์จุดสามสี่หนึ่งสาม แต่โจทย์ต้องการส่วนนี้ไหม ไม่ เขาต้องการส่วนนี้ ดังนั้นส่วนนี้จึงเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ลบด้วย ศูนย์จุดสามสี่หนึ่งสาม นะคะอ่าอ่ะก็คือส่วนที่ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็คือ ศูนย์ จุดอ่าตัวนี้ก็ สิบ ออก สาม เหลือ เจ็ด นะคะ เก้าออก หนึ่ง เหลือ อ่า เก้า หนึ่ง ก็เหลือ แปด นะคะต่อไป เก้า สี่ เหลือ ห้า นะคะ สี่ออกอ่า สาม เหลือ หนึ่ง นะคะ อ่า หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด นะตารางหน่วยนะคะทีนี้เรามาดูฝั่งขวามั่งนะคะ ฝั่งขวาคือพื้นที่ส่วนที่สอง นักเรียนจะเห็นว่านะฮะเวลาเราเปิดเราต้องเปิดใครก่อนอ่าเราต้องเปิดนะ A ของ Z เท่ากับ หนึ่งจุดสามห้า ก่อน นะพอได้เท่าไหร่แล้วเราก็ลบ จากอ่า A ของ Z อ่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามห้า นั่นเองนะคะคือพื้นที่ที่แนวเงาตรงนี้นะคะอ่าซึ่ง A ตรงนี้เราเปิดแล้ว หนึ่งจุดสามห้า ได้ค่า A เท่ากับ ศูนย์จุด สี่หนึ่งหนึ่งห้า ตัวนี้ก็อ่า อ่าหมายถึงบริเวณนี้นะคะนี่คือพื้นที่ตรงนี้นะคะหมายถึงบริเวณนี้นะคะ อ่าก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสามหกแปด นะคะเมื่อลบออกมาแล้วสังเกตนะเอาขายาวลบขาสั้นออกมันก็จะเหลือส่วนที่แรงเงาตรงนี้นั่นเองนะคะสิบห้า แปดเหลือเศษเจ็ดนะคะสิบองหกเหลือเศษสี่นะคะอ่าสิบออกสามเหลือ อ่าเจ็ดนะคะต่อไปทีนี้ให้เขายืมไปแล้วหนึ่งตัวเองเหลือ สามลบหนึ่งเหลือสองนะคะนี่คือส่วนที่สองซึ่งเป็น เอ สอง นะคะดังนั้นพื้นที่ อ่าทั้งหมด ก็เท่ากับ เอ หนึ่งบวก เอ สอง อ่า เอ หนึ่งคือ ศูนย์จุดหนึ่งห้าแปดเจ็ด นะฮะบวกด้วย ศูนย์จุดสองเจ็ดสี่เจ็ด นะฮะ เจ็ดบวกเจ็ดเป็น สิบสี่ แปดบวกสี่ สิบสอง สิบสาม ห้าบวกเจ็ด สิบสอง สิบสามทดหนึ่งอ่าก็เป็นสี่ อ่านะคะ อ่าหน่วยสแควร์นั่นเองนะคะนักเรียนดูให้ดีนะส่วนที่เขาต้องการส่วนนี้นะอ่าถ้าดูพื้นที่นะในฝั่งเดียวเนี่ยมันจะหมายถึงพื้นที่ตรงนี้ นะถ้าเลยไปทั้งหมดนี่โอเคเลยนะคะคือ Z ที่เป็นยังไงคะ มากกว่าเท่ากับหนึ่งเขาจะใช้คำว่ามากกว่าเท่ากับมันจะไม่ได้อยู่ในช่วงปิดอย่างนี้ช่วงปิดแบบนี้ก็หมายถึงว่า เปิดจากขายาวตรงนี้แล้วลบด้วยขาสั้นตรงนี้ก็คือส่วนที่แรงเงานั่นเองนะคะซึ่งมาฝั่งนี้นะคะนักเรียนจะเห็นนะคะทบทวนดูอีกครั้งนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่สองกันนะคะในการสอบวิชาคณิตศาสตร์ม หก จำนวนนักเรียนกี่คนคะห้าร้อยคนอ่ะซึ่งมีค่า x bar คือห้าสิบแปดอย่าลืมว่าบนโค้งปกติตรงนี้คือคะแนนห้าสิบแปดคะแนนนะคะอ่าแล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับเจ็ดคะแนนนะคะจงหาว่า อ่าพีระสอบได้เท่าไหร่คะเจ็ดสิบสองคะแนนตรงกับเปอร์เซนไทล์ที่เท่าใดนะตรงกับเปอร์เซนไทล์ที่เท่าใดอ่ะเราต้องหาที่อยู่ของคะแนนเจ็ดสิบสองก่อนนะ อ่าเจ็ดสิบสองนี่มันตรงกับค่า C score เท่าไหร่นะเราคิดในกระดาษทดของเราก้อนเมฆก้อนนี้นะคะ อ่า C score ของเรา แซด ไอ มันก็คือเจ็ดสิบสองลบ x bar คือห้าสิบแปดหารด้วยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือเจ็ดนะซึ่งก็คือสิบสี่หารเจ็ดซึ่งเท่ากับเท่าไหร่พอดีคะเท่ากับสองพอดีนั่นก็คือถึงตรงนี้นะคะ อ่าเท่ากับสองนี่คือค่า z เท่ากับสองแต่นี่คือคะแนน x bar นะคะคนละอันนะตัวเลขคนละตัว ทีนี้เรามาดูว่า คำว่า percentile นะคะคำว่า percentile หมายถึง พื้นที่ นะทางซ้ายมาทั้งหมดเลย อ่าพื้นที่ทั้งหมดเลยตรงนี้นะคะ อ่าอ่าพื้นที่ส่วนนี้คือครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งคือเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดห้า ตารางหน่วยหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือกี่เปอร์เซ็นต์คะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะเราอ่า เราก็จำเป็นหาพื้นที่ในส่วนนี้ ส่วนนี้ถ้าไปเปิดตารางก็คือ อ่า A ของ Z เท่ากับ สองจุดศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะซึ่ง A จากตารางเนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่าเราเปิด สองจุดศูนย์ศูนย์ อ่าปรากฏว่าได้ ศูนย์จุดสี่ อ่า ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดสอง หรือคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ดังนั้น ในข้อนี้ พีระนะคะ ก็ ตรงกับ คะแนน พีระเจ็ดสิบสองคะแนนเนี่ยนะคะคะแนนเนี่ยนะคะ ซึ่งมันตรงกับเปอร์เซนไทล์ที่ เท่าไหร่ นักเรียนดูพื้นที่ส่วนนี้คือเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดห้า หรือกี่เปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซนไทล์นี่คือห้าสิบบวกกับ พื้นที่ตรงนี้ก็คือ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง หรือเท่ากับเปอร์เซนไทล์ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง นั่นเองนะนี่คือคำตอบนะคะ อ่าอย่าลืมว่าพื้นที่เราคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็หมายถึงเปอร์เซนไทล์แต่ขอให้รู้ว่าคำว่าเปอร์เซนไทล์อย่างเปอร์เซนไทล์ที่อ่าเก้าสิบเจ็ดนะ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง หมายถึงมันมาทั้งหมดเลยนะคะมาทั้งหมดเลยซึ่งรวมกับพื้นที่ครึ่งหนึ่งของฝั่งนี้ฝั่งนี้เนี่ยนะคะฝั่งนี้คือ ศูนย์จุดห้า หรือเท่าไหร่คะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันมาทั้งหมดนะคะโอเคนะคะ อ่าทีนี้นะคะนักเรียนมาดู คำถามอ่าในข้อสองเขาถามว่าพีระเรียนเก่งกว่าเพื่อนๆเป็นจำนวนกี่คนนั่นหมายความว่าตอนนี้พีระเขาอ่าอยู่ในตำแหน่งเปอร์เซนไทล์ที่เท่าไหร่คะ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง นั่นก็คือทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะถามว่าพื้นที่ตรงนี้อ่าหรือจำนวนคนทั้งหมดกี่คนนั่นเองซึ่งนักเรียนต้องย้อนกลับไปดูโจทย์นะคะโจทย์ของเราเขาบอกว่ามีนักเรียนทั้งสิ้นกี่คน ห้าร้อยคนนะคะทั้งหมดนี้ห้าร้อยคน นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ห้าร้อยคูณด้วย เก้าสิบเจ็ด จุดเจ็ดสอง ซึ่งตัวนี้เปอร์เซนไทล์มันก็คือตรงกับพื้นที่ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ อ่ามันเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็คือหารด้วยอะไรคะด้วยร้อยนะพอคำนวณออกมานะอ่าก็ได้ สี่ร้อยแปดสิบแปดจุดหก ศูนย์ คนนะคะ อ่าทีนี้การนับจำนวนคนนะแปลว่า อ่า เขาชนะอยู่เท่าไหร่คะ อ่าเขาชนะเพื่อนอยู่ อยู่ สี่ร้อยแปดสิบแปด คน ซึ่งจุดหกนี้ก็คือเขาเป็นคนที่เท่าไหร่คะ เป็นคนอ่า ที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า นั่นเองอ่าเขาเป็นคนที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า นะคะนะคะโอเคนะคะ อ่า นี่คือเขาชนะนะพูดถึงอะไร อ่าเก่งกว่าก็คือมากกว่านั่นเองนะคะมากกว่านะคะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ